ของพี่แหมจะดูแต่ดูดี แหมพี่ไอ้นั่นยังหักคอเลย เอา พายคู่มาอีก หวานเย็นเหลือเกินมือ โรงเรียนเพิ่งเลิก เฮ้ยเฮียกลับบ้านแล้วดีกว่า ถึงบ้านยังป่ะเนี้ย
ยังอีก20 นาทีถึง
โทรไป
นี่มันก็5 โมงเย็น
เดี๋ยวน้องโทรไปหามันอ่ะเป็นยังไงมั่งไอ้ตี การบ้านมึงมีอะไรมั่ง วันเนี้ยครูเขาโทรมาครูมาเลย เรื่องงานละมึงไม่ค่อยนั่นนะ เรื่องงานการบ้านมึงทำให้นั่นนะไม่งั้นมึงจะไม่ได้ไปนะจะชวดนะ แล้วครูก็สั่งงานอะไรมาอีกมึงรีบไปจัดการรีบไปทำเลย เพราะไอ้โรงเรียนส้นตีนเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมันคล้ายๆว่า ไม่มีอะไรให้เด็กแม่งทำแต่งาน <laughs> เสียตังค์ ครูมันก็บ้า เอางี้มาส่งแล้วขอคืนได้ปะล่ะนะ
อืม
ส่งแล้วคืนมันมาแกะเอา
ไปทำต่อ
เออฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นไม่ได้ถูกๆนะ ถ้าอย่างอื่นกระดาษอื่นก็ไม่เสียดายหรอกแล้วเด็กมันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเฮีย แม่งปริ้นมามันก็แปะจบแล้วไม่ได้อ่านหรอก สมัยเนี้ย ทีแรกอ่ะพี่กะให้มันทำงานไม่เสร็จอีกปัญหาเกิดอีก กะให้มันนะ ตัดรูปหัวแล้วไปแปะ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่เนี่ยกูให้มึงเขียน แต่มันบอกงั้นลูกแขกก็ทำมันไม่ได้จบ เออกูว่างั้นแหละ ทำเฮ้ยโอ้
โอ้
โว้ยนะ
ยโอ้ย พี่เบรก
เย็ดแม่
โอ้ย อืม
มีนักเรียน
รถนักเรียนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอะไรมึง
อืม ลูกกู
เดี๋ยว โทร